อะไร มันล็อก เหี่ยวหมดเหรอ
ซื้อไก่ให้น้องกันตังปิดประตูวะ เปิดไปก่อนก็ได้ให้เจมเอาของลง
เฮ้ย
เองไม่ต้องกินฟาง
เต้านี่เร็ว
เองไม่ต้องกิน ให้ตังกินคนเดียว
เร็ว จะเอาไหม
ให้พี่ฟางกินไหม
บ่กินตี
เองต้องมาขออนุญาตไอ้ตังก่อน เอาไหมนี่
เอาปากมามันบาดอกแล้ว กินเองดิ
เอาฟางมาเอาเร็ว มันไม่เอา
เร็ว ลีลา ลีลา
เอาทำยังไงก่อน
มึงว่าลีลา
ทำยังไงก่อน
ติดโควิด
ทำยังไงก่อน
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับนะ
พูดดีๆ
กินให้หมดนะ
เดี๋ยวก่อน เอาหนูชื่ออะไรชื่อเด็กชายอะไร พูดดีๆเหมือนเหมือนหนูพูดกับคุณครูอะ
พูดก่อน
พูดก่อน พูดดีๆพูดดียืนพูดดีๆดิ
เอาไป
เอาจานไปใส่กินไป ไปให้ตากินด้วย ไป
ล้างมือก่อน
ไปล้างมือก่อน
แกมาเก็บของลงรถเร็ว
แกมาเก็บของรถไอ้ไป อะไรวะ ไอ้เปรี้ยว
ไม่ได้ชื่อเปรี้ยว
เออนั่นแหละมันก็เปรี้ยวนั่นแหละ
ไม่เปรี้ยวหรอกรู้ได้ไงไม่เคยชิม
หวาน
รู้ได้ไงว่าเขาเปรี้ยว
เปรี้ยวไงไม่ยอมอาบน้ำ
โอ้ยเขาอาบอยู่เด้ออาบบ่อยกว่าเจ้าของอีก
<laughs> ฮ่า
ไม่เสื่อมอ่ะอะไร
เออ
<laughs>
เอา
ไม่ใช่ก็ซื้อฝากมึง
ไม่ไง เอาบ่นี่เสือนี่ ใส่เป็นบ่
ลืมซื้อสีเหลืองมาให้แกเนาะ
อันนี้ก็ซื้อของมากักตุนครับ
เอาไปหาแคมเด้อ
อร่อยไหม ให้พ่อกินหน่อยดิ เร็วๆให้พ่อกินด้วย
ถุงดำ
ถุงดำเอาไปไว้บ้านเอาเอาอย่างละสองหวานเอาไว้นี่สองไว้ที่บ้านพี่สองไว้บนรถเอามาวางไว้นี่ก่อนก็ได้ตัว
ไปฟัง
เก็บตัวโควิด ใส่เป็นไฟ
โอ้ยเราขาวอยู่ที่หน้ารถแห่เยอะๆแม่
ว่าเอามาจงไว้หยัง จงไว้มันบูดบ่ เอาไว้โดนมันก็จืดได้ล่ะเปิดแล้ว
อยู่เต็มบึบเลย
ให้หลังรถน้ำเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอามา น้ำแดงน้ำอะไรก็อยู่เต็มหมดอยู่ในหน้ารถ
ลังนมน้ำลังนมอยู่ไหน
ล้างนมด้วย กักตุนครับ
แซ่บบ่กินน้ำแน่
ดูอีฟางอ่ะ
โอ้
หนู
บ้าปะ
เบอร์ <laughs> อีฟางอ่ะไม่ยอมลุกเลยอ่ะดูอ่ะ มันหิวจัดเลย ไอเจมมีหมกด้วย
เป็นไฟบอกว่ากิน
เอาทอดเองเนี่ยไหม
ในบอมันใส่ได้พอดีเลยนะ
ไหนพอดีไหมลูก นะเอามาแกะดิเดี๋ยวพ่อแกะให้มันนี่
ไหนซื้อแต่มาม่า
นี่ดึงตัวนี้ พี่ดัง เนี่ยดึงตัวนี้ออกดึงอีกอันหนึ่งดึงอันนี้นี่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 อันนี้ดึง
ไกลไกล
เอาลองใส่ดูดิ
นี่อยู่ในรถมันเต็มรถเลยอันนี้ห่อมามันก็น้อยเดียวเลย
สวยไหม สวยไหมลูก ฮะ
สวย
ไหนตาพ่อดูดิหายยังมันนี่ใกล้ๆไหนลองเปิดดูดิ ไหน มองเห็นไหมยัง แม่มันเริ่มเปิดใหญ่กว่าเดิมเลยดิ
กำลังเปิดหมู่บ้านนี่ มันบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์
ห้ามดูโทรศัพท์ นี่เดี๋ยวก่อนพ่อบอกก่อน
เบิดมือ
ได้ยินไหม
วันนี้ก็ดูทั้งวัน
ห้ามดูโทรศัพท์ถ้าดูโทรศัพท์ตาหนูจะไม่หาย โอเคไหม โอเคนี่แปลว่าอะไร
ฮะ
โอเคแปลว่าอะไร
อยู่
นู แล้วไปเรียนภาษาอังกฤษมาทำไมไม่รู้ ฮะ
ใส่เกิบดีๆจะใส่
อย่าดูเห็นไหมถ้าหนูไม่ดูอ่ะตาหนูมันจะเปิดได้เข้าใจยัง
พอดีเลย แม่ถอดมึง เบาไหม เบาบอง
นี่นี่แกะนี่ให้ลูกด้วย ตาน้องตังยังไม่หายครับยัง ยังไม่หายดี ใครพอรู้ว่างว่าหมอที่ไหนรักษาได้แต่ช่วงนี้ออกไม่ได้นะครับยังไปไม่ได้หรอก
ปวดแขนโคตรปวดแขนอ่ะ
เพราะว่า โควิด
แม่เตียงข้าง
ไอ เอามาให้พ่ออีกหนึ่งดิ เล็กๆเด้อ
เป็นนี่อย่าง
เผามือนี่บ่มี
บ่เป็นอีหยัง
มันป่วยอยู่แล้ว
นะเริ่มกันแล้ว เอาอันเล็ก
ป่วยอย่างอื่นอยู่แล้ว
อันนั้นล่ะ
เราไปนอนเตียงห่าง
มันติดบ่
ไม่รู้ว่าผิดบ่ผิดแต่ว่าเย็นหมวนคุณหมอนฟัง
นี่ก็ซื้อของกักตุน นี่ก็ของมาใช้ที่บ้านนะที่บ้าน รกนะครับรถไม่มีอะไรเลย สี่ประตูก็ ของไว้ นู่นนี่นั่น รกมากเลย ยังไม่ได้ไปทำความสะอาดเลย เอ้ยไข่ล่ะตัว เจมส์ทำไมไม่ยกไข่ไปด้วยล่ะ หวาน ยกไข่ไปหน่อยเร็ว ยกไข่ กักตุน เอาประคองข้างล่างด้วยได้เชือกขาด สั่งอะไรมาอีกแล้ว
อ๋อ อันนี้หูฟังอันนี้ครีม
คนสั่งบ่ฮู้คนรับนี่จะอยู่
ฟังอันนี้เขาใส่ไหน มันต้องโหลดแอปมันมาหรอ
นี่สั่งอะไรมาอีกแล้วจ๋า
อันนี้ครีมสั่งให้
หืม ตัวเอามาใส่เจ้าของนี่ล่ะ
ห่วย
เฮ้ เงินหลายเนาะ
แล้วกับขากล้องมีขากล้องเด้อสิมาส่งเด้อพันกว่าบาทสี่อันห้าอัน
เอาแม่เห็นกล้องวงจรปิดมาส่งยัง เอาคือโดนเถอะ
ไม่ใหญ่เพิ่งหอบเสื้อผ้าแล้ว
เขาปิดหมู่บ้าน แต่ว่าเขาจะเอาตัวกลุ่มเสี่ยงไปตรวจมั้ง เอาตัวพวก
ไปแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ
มีความเสี่ยงไปตรวจ